ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ เอกลักษณ์เหนือระดับค่ะ ตัวนี้ดีไซน์กล้องหลัง สี่ กล้องนะคะ มาพร้อมกับลวดลาย Aero Texture ค่ะ สีสันโดนใจ จอ ไอ พี เอส หก นิ้ว คมชัดทุกมุมมองค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะสเปคแรงเลยค่ะ รุ่นนี้ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ค่ะ ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าแปดศูนย์ เอ็ม ค่ะ แรมให้คุณไปเลย สาม กิกะไบต์ รอมอีก สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ทรงพลังให้ไปถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ ตอบโจทย์การถ่ายภาพค่ะ ด้วยความละเอียดของกล้องเนี่ย กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ และยังสามารถใส่ได้ สอง ซิม รองรับซิม สามจี และ สี่จี ทุกระบบด้วยค่ะ ตัวนี้เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์ สี่ กล้องค่ะ และเป็น สี่ เฉดสีดูดีทุกองศาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green และ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ ZYQ Gift Set มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มีทั้ง Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ปากกาทัชสกรีน iRing ฟิล์มกระจกและก็เคสซิลิโคนด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้จัดโปรพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ สวยและคุ้มแบบนี้รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้นะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
วันนี้นะคะ Tiger Shopping เนี่ยจะพาคุณมาพบกับสมาร์ทโฟนคุณภาพค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ตัวนี้นะ
อืม
เป็นดีไซน์แบบสี่กล้องมีระดับมากนะคะ
นี่
สเปคก็แรง จัดเต็มทุกฟังก์ชันค่ะ
ค่ะ
แล้วมาในลวดลายที่เป็น Aero Texture ค่ะ
ค่ะ
ดูดีทุกองศาพร้อมกับโปรโมชั่น แล้วก็ของแถมพิเศษ เฉพาะที่ Tigershopping เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าพลาดนะคะ เพราะโปรนี้ดีมากเลยกับ ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ ซึ่งเข้ามาเป็นแบบดีไซน์ สี่ กล้อง และเป็น สี่ เฉดสี ซึ่งสวยทุกสีเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green หรือว่า Purple นะคะ ปกติแล้วนะคะ เครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราแถมฟรีคุณด้วยนะกับ ZYQ Gift Set ค่ะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยที่คุณจะได้ไปนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ มีปากกาทัชสกรีน ไอริง ฟิล์มกระจก แล้วก็เคสซิลิโคนให้คุณด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้วนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะโอ้โหจัดราคาพิเศษให้คุณไปเลยนี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นเจ้าของราคานี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะ เพราะว่าสเปคเขาก็แรงฟังก์ชันครบ ราคาก็ไม่แพงด้วย โทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือ ZYQ รุ่น
อื
Q Hot นะคะ
ม
คุณดูความสวยของเขา
ค่ะ
นี่คือเอกลักษณ์ที่เหนือระดับเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยให้ดูอย่างแรกที่ตัวกล้องกันก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
กล้องตัวนี้นะดีไซน์ของเขาเป็นกล้องหลังสี่กล้อง นี่ดีไซน์ดีมากนะคะ พร้อมความละเอียดกับกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ แต่ดีไซน์ที่ชอบที่สุดคือฝาหลัง คุณดูเห็นไหม
อืม
ขยับมือนิดนึงสวยมาก อันนี้เป็น Aero Texture นะคะ ดูเหมือนแบบปลายลูกศรแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ดูดีทุกองศาจริงๆค่ะ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่หน้าจอเลย ตัวนี้หน้าจอใหญ่ หก นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นขนาดที่จับกำลังถนัดมือเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส ด้วย นั่นหมายความว่าคือชัดทุกมุมมอง คุณจะหันมองมุมไหนก็ชัดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับสเปคที่แรงมากๆ เพราะว่าแรมให้มากถึง สาม กิกะไบต์เลยนะคะ
ค่ะ
รอมให้มากถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ แต่เรารู้สึกว่ายังไม่พอหรอกค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สูงสุดถึง สามสิบสองกิกะไบต์เลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณอยากจะดูหนังเล่นเกมฟังเพลงทุกอย่าง คือต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่คุณชอบใช้เลยสำหรับทุกคนที่ชอบใช้สมาร์ทโฟน และสามารถใช้ได้ทั้งวัน เพราะตัวนี้แบตเตอรี่ให้มากถึง
ค่ะ
สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะ ที่สำคัญคือเขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดหนึ่ง Oreo นั่นหมายความว่าเขาจะรองรับทุกแอปพลิเคชัน คุณเห็นไหมว่าแอปเยอะมาก
อ๋อ
รวมไปถึงตัวแอปธนาคารตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ด้วยนะคะ แล้วยังสามารถใส่ได้ถึง สอง ซิมนะคะ รองรับซิมทั้ง สามจี แล้วก็ สี่จี ด้วย มาพร้อมกับความละเอียดของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลค่ะ และที่สำคัญตัวนี้คุณสามารถเลือกสีได้ถึง สี่ สีนะคะ จะมีสี blue red green แล้วก็ purple ซึ่งทุกสีเนี่ยก็จะมี Aero texture ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสวยมากเลยค่ะ
นี่สเปคอย่างเดียวไม่พอนะคะ มาดูนี่ รุ่นนี้รองรับซิม สามจี และ สี่จี ด้วยเห็นไหมคะ และที่สำคัญค่ะ เราไปดูกันนิดนึงสำหรับรุ่นนี้จอเขาใหญ่ถึง หก นิ้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจอใหญ่แบบนี้หลายคนนึกภาพไม่ออกว่า เอ๊ะ เวลาเราเปิดคลิป ดูละครย้อนหลังเปิด YouTube ต่างๆ เนี่ยเขาจะเต็มตาแค่ไหนเนี่ย สังเกตนะว่าเป็น Full View Display นะคะ และยังสามารถขยายเต็มหน้าจอเพิ่มขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมคะ จอใหญ่ยังไม่พอนะ คมชัดด้วย คมชัดเขาเป็นแบบ Full เอช ดี บวก ไอ พี เอส เลยนะคะ ถือว่าจอใหญ่กำลังดีจับถนัดมือด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเพ่งสายตาอีกต่อไปนะคะ รุ่นนี้กำลังดีเลยค่ะ
นี่อยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งมากเลย
อะไรเอ่ย
อันนี้คื อการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกเห็นไหมเร็วมาก
อ๋อ
อุ้ยเข้ามาเป็นรูปฉันด้วยอ่ะ
คือคือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ
ใช่อ่ะให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
นี่ พอเปิดเข้าไปใช้นิ้วสไลด์แค่นี้ จะยิ้มหรือไม่ยิ้มอยู่เขาจับที่กะโหลกของเรา
โอ้ไวไวไวมากเลย
เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าเข้าหน้าจอได้เลยแบบนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเร็วมากและเป็นการรักษาความปลอดภัยระดับ high-end แต่ตอนนี้ขออนุญาตเป็นแบบ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
อื้อฮืออันนี้ชอบเลยนะคะคุณ
ใช่ชอบเลยเพราะว่ามีปรับเป็นแบบ Face Beauty แบบนี้คือความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่
อ๋อ
แปด ล้านพิกเซล
ค่ะ คือกล้องเขาสวยนะ ไม่ได้สวยแค่กล้องหน้านะ กล้องหลังก็สวยนะคะ
อ่าคนก็สวยค่ะ
นะคนก็สวยด้วย
ใช่นะคะอ่ะทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้างกล้องหลังตัวนี้อ๋อโพสเป็นนางแบบอ่ะหนึ
ค่ะ อืม ขอโชว์หน่อย ขอ่โชว์หน่อย
งสองสาม สิบสามล้านพิกเซลเรามาดูความละเอียดความคมชัดกัน
อ่ะ สวยไหมคะ อุ๊ยดูด
นี่เห็นไหีมอ๋อดูดี
นะ
อันนี้คือสวยมากเลยนะคะ รวมไปถึงกล้องหน้านี้ก็คือสิวเซียนหายไปแบบนี้เออ
โอ้นวล หน้าดีหน้าด
หีน้าก็จะสวยมากแบบนี้
นะคะ
นี่คือความคมชัดของกล้องของเขาค่ะ
ใช่นะคะอาจดีอย่างนี้แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะสำหรับโปรวันนี้เพราะว่าดีจริงๆเลยกับ ZYQ รุ่น Q Hot นะคะเขามาเป็นแบบดีไซน์สีกล้องนะ แล้วเป็นสี่เฉดสีเลยนะคะ คือดูดีทุกองศาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green Purple เนี่ยชอบสีไหนนะคะ เล็งไว้เลยนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยนะคะ เครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลย แถมฟรีเป็น ZYQ Gift Set ให้อีกมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ที่เห็นตรงนี้ได้หมดเลยนะ ทั้ง power bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ปากกาทัชสกรีน ไอริงฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนด้วยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ต้องบอกว่าราคาเราให้พิเศษจริงๆนะ คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ แหมคุ้มด้วย แล้วก็ดีไซน์สวยแบบนี้นะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงเลย โทรมาหาเราค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ เอกลักษณ์เหนือระดับค่ะ ตัวนี้ดีไซน์กล้องหลัง สี่ กล้องนะคะ มาพร้อมกับลวดลาย Aero Texture ค่ะ สีสันโดนใจ จอ ไอ พี เอส หก นิ้ว คมชัดทุกมุมมองค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะ สเปคแรงเลยค่ะ รุ่นนี้ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ค่ะ ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าแปดศูนย์ เอ็ม ค่ะ แรมให้คุณไปเลย สาม กิกะไบต์ รอมอีก สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ทรงพลังให้ไปถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ ตอบโจทย์การถ่ายภาพค่ะ ด้วยความละเอียดของกล้องเนี่ย กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ และยังสามารถใส่ได้ สอง ซิม รองรับซิม สามจี และ สี่จี ทุกระบบด้วยค่ะ ตัวนี้เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์ สี่ กล้องค่ะ และเป็น สี่ เฉดสีดูดีทุกองศาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green และ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ ZYQ Gift Set มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มีทั้ง Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ปากกาทัชสกรีน ไอริง ฟิล์มกระจก และก็เคสซิลิโคนด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้จัดโปรพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ สวยและคุ้มแบบนี้รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้นะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ตัวนี้สเปคแรงจริง ๆ นะคะ แล้วต้องบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือระบบปฏิบัติการด้วยความที่เป็น Android แปดจุดหนึ่ง รองรับทุกแอปพลิเคชัน คุณจะเห็นเลยว่าแอปเยอะแยะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแอปที่แบบเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งบางตัวเนี่ยไม่รองรับแอปธนาคารเลยแต่ตัวนี้คุณยังสามารถใช้ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าแอปดีฟังก์ชันจัดเต็มแรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิก แล้วสวยอีกต่างหาก
อา
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สวยทุกสีจริง
ใช
ๆนะคะ
่
มีให้เลือก Blue Red Green แล้วก็ Purple ค่ะ ซึ่งแต่ละสีที่คุณเลือกไปเนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับ
ค่ะ
Aero Texture คุณเห็นไหมการขยับมือเพียงแค่นิดเดียวทำให้ลายเปลี่ยน เห็นปะนี่คือใช่
ชัดขึ้น ลายชัดขึ้น
นี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ตัวดีไซน์คือสวยมาก แล้วพอพร้อมกับฝาหลังที่ให้คุณเลือกได้หลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีอ่อน หรือว่าจะเป็นสีเข้ม
ค่ะ
แล้วมีการไล่เฉดสีให้กับคุณด้วย ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ความสวยของเขาสวยจริงๆนะ
ค่ะ สวยทุกสีเลยจริงๆ แต่ไม่ได้มีแค่ความสวยของตัวเครื่องเท่านั้นนะ ฟังก์ชันของเขาเราก็ให้ครบด้วยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ หก นิ้วนะคะ แล้วก็ความละเอียดของเขาเป็นระดับ เอช ดี Full เอช ดี นะคะ ซึ่งมี ไอ พี เอส ให้กับคุณด้วยนะคะ ซึ่งคุณชัดทุกมุมมองไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตาม แล้วก็สเปคก็แรง เพราะแรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ รองรับถึง สอง ซิม แล้วก็เป็นซิม
ค่ะ
สามจี แล้วก็ สี่จี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะใช้ซิมไหนก็สามารถใช้ได้ แล้วแบตเตอรี่ให้มากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยค่ะ
ค่ะ สเปคแรงฟังก์ชันครบเท่านั้นยังไม่พอหรอกค่ะ ยังไม่พอเพราะว่าวันนี้เรามี ZYQ Gift Set มูลค่า พันสองร้อย บาทให้คุณไปด้วยนะคะ คุณจะได้ทั้งปากกา touch screen iRing ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญวันนี้คุณได้ power bank ไปด้วยค่ะ power bank ที่ให้ไปวันนี้มาดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถเช็คได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ในแบตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่ แล้วบริเวณด้านข้างของเขาสามารถคือชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยได้สองเครื่องพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าช่องเสียบตรงนี้ได้สองรูเลย และอีกอย่างเดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะคะว่ามันง่ายและสะดวกจริงๆนะ เพราะว่าหลายคนที่แบตหมดเวลาออกจากบ้าน มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะติดต่องานคุยธุระอยู่
อืม
หรือจำเป็นต้องใช้มือถือนะคะ อันนี้คือเดือดร้อนจริงๆอ่ะวันนี้เราให้ไปเลย power bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะคะ คือเยอะมากๆเลย คุณสามารถพกไปได้เลย เราให้ไปใน gift set ด้วยค่ะ คุ้มขนาดนี้นะ ไม่มีไม่ได้แล้วจริงๆนะคะอ่ะจัดโปรให้เลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นของเขาคุ้มจริงๆนะคะกับ ZYQ รุ่น Q Hot นั่นเองค่ะ ดีไซน์เขาเป็นสีกล้องนะคะ แล้วเป็นสีเฉดสีด้วยเห็นไหมคะว่าดูดีทุกองศาดูดีทุกสีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น blue red green หรือว่า purple ค่ะ ปกติแล้วนะคะ รุ่นนี้จะขายกันอยู่ที่เครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่วันนี้ค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ ZYQ Gift Set มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ คุณได้ทั้งหมดนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ปากกา touch screen iRing ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนค่ะ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้ว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ ให้ราคาพิเศษไปเลยนี่ ถูกมากๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วย คุ้มขนาดนี้สวยด้วยนะคะ และที่สำคัญ โอ้โห ฟังก์ชันจัดเต็มให้ค่ะ สเปคแรงโทรมาเลยดีกว่าเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ เอกลักษณ์เหนือระดับค่ะ ตัวนี้ดีไซน์กล้องหลัง สี่ กล้องนะคะ มาพร้อมกับลวดลาย Aero Texture ค่ะ สีสันโดนใจ จอ ไอ พี เอส หก นิ้ว คมชัดทุกมุมมองค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะ สเปคแรงเลยค่ะ รุ่นนี้ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ค่ะ ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าแปดศูนย์ เอ็ม ค่ะ แรมให้คุณไปเลย สาม กิกะไบต์ รอมอีก สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ทรงพลังให้ไปถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ ตอบโจทย์การถ่ายภาพค่ะ ด้วยความละเอียดของกล้องเนี่ย กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ และยังสามารถใส่ได้ สอง ซิม รองรับซิม สามจี และ สี่จี ทุกระบบด้วยค่ะ ตัวนี้เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์ สี่ กล้องค่ะ และเป็น สี่ เฉดสีดูดีทุกองศาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green และ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ ZYQ Gift Set มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มีทั้ง Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ปากกาทัชสกรีน ไอริง ฟิล์มกระจก และก็เคสซิลิโคนด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้จัดโปรพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ สวยและคุ้มแบบนี้รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้นะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ZYQ รุ่น Q Hot นะคะ เอกลักษณ์เหนือระดับที่ดีไซน์ของกล้องนั่นเองค่ะกล้องตัวนี้ดีไซน์เป็นสี่กล้องนะคะ
อืม
แล้วก็ความละเอียดของกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ แต่ดีไซน์ของฝาหลังสิ
อุ๊ยขยับมือนิดเดียวนะ ดูสิ
ขยับมือนิดเดียวคือสวยมาก ดูเขาเล่นลายแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือ Aero Texture นั่นเองนะคะ คือดูดีทุกองศาเลยสำหรับตัวนี้ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้าง ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าจับถนัดมือมากนะคะ เพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยดูความใหญ่เห็นไหมหกนิ้วคือเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลยนะคะ
อืม
และยังมาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส ด้วยนะคะ ชัดทุกมุมมองสำหรับอันนี้ไม่ว่าคุณจะมองมุมไหนก็ตามนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือสเปคแรงมากค่ะ สเปคของเขาคือแรม สาม กิกะไบต์ รอมอีก สามสิบสอง กิกะไบต์เลยนะคะ ซึ่งสามารถเก็บแอปพลิเคชัน เก็บเพลง เก็บรูปต่างๆได้ แต่เรารู้ว่าคุณไม่พอหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องบอกเลยว่าเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สูงสุดถึง สามสิบสองกิกะไบต์นะคะ
อืม
สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบดูหนังเล่นเกมฟังเพลงนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าคุณเล่นได้จุใจเล่นได้ทั้งวัน
ค่ะ
เพราะแบตเตอรี่ของเขาก็ให้มามากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูระบบปฏิบัติการกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปด จุดหนึ่ง นี่เห็นไหมคุณเห็นแอปพลิเคชันไหม เยอะมากนะคะตัวนี้คือรองรับทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะ
เยอะนะ ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถใส่ได้ถึง สอง ซิม
อืม
และรองรับซิม สามจี แล้วก็ สี่ จี ด้วยนะคะ ส่วนความละเอียดของกล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็มี สี่ สีให้คุณเลือกนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ Q Hot
ค่ะ
มี Blue Red Green แล้วก็ Purple ซึ่งต้องบอกว่าสวยทุกสีจริงๆ มาพร้อมกับ Aero Texture ในทุกๆสีเลยค่ะ
ใช่ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรารองรับซิม สามจี และ สี่จี เราเลยให้ดูว่าเออเนี่ยเขารองรับ สี่จี จริง ๆ นะคะ รุ่นนี้ และมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หก นิ้วเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจอ หก นิ้วเนี่ยเวลาเราจะดูอะไรก็ตาม จอสำคัญมากกับสายตาเรานะคะ เพราะถ้าเล็กเกินไปเนี่ยมันจะเพ่ง แต่เนี่ยกำลังพอดี แล้วรุ่นนี้สามารถกางแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
อืม อื
ตามความต้องการของเราเลยนะ
ม
และเห็นไหมว่าไม่มีปุ่มใดๆมารบกวน และยังเป็น Full View Display และอีกอย่างนะคะ ชัดแบบนี้เพราะว่าความคมชัดเขาเป็น Full เอช ดี บวก ไอ พี เอส นั่นเองค่ะนะจะบอกว่าจอใหญ่แบบนี้นะ ดูภาพสบายตาแล้ว แต่ว่าจับถนัดมือมากๆด้วยล่ะค่ะอ่ะใครชอบนะคะ จอใหญ่แบบนี้รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะ เอ๊ะทำอะไรคะทารา
มีอีกหนึ่งอย่างอยากจะให้ดู แค่นี้เองเป็น Face Unlock คือ
โอ้ ไวมากไวมาก
ไวมากเป็นระบบรักษาความปลอดภัยระดับ High-End จะให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
คุณแค่นี้สไลด์ขึ้นมาปุ๊บ เห็นหน้าเราแล้วก็เปิดเข้าหน้าจอได้แบบนี้เลย
อืม อ๋อ
ซึ่งพอเปิดเข้ามาแล้วอยากจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างคือกล้อง
ค่ะ
กล้องตัวนี้นะคะ จะให้ดูความละเอียดของกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล
ค่ะ
เรามาดู Face Beauty กันสักนิดหนึ่งแบบนี้เพิ่มความ
เออ
สวยให้กับใบหน้า
หน้าขาวนวลไม่ต้องเข้าแอปคือ Face ไอ
ถูกต้องสิวเซียนหายไปเลยค่ะนภัสอ่ะทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้าง
ดี ในกล้องได้เลย โอ้โห
สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ
ค่ะ
เรามาดูความคมชัดของรูปกันหนึ่งสอง
โพสแล้ว
สาม แบบนี้
เป็นไงบ้างคะ
คุณดูรูปที่ได้มาเห็นไหมคือชัดมากสำหรับกล้องหลัง
อุ๊ยชัดนะ
สิบสาม ล้านพิกเซล และสำหรับกล้องหน้าพร้อม Face Beauty ความเนียนของผิวหน้าแบบนี้
โอ
แปดล้านพิกเซลค่ะ
้ โอ้โห ดีขนาดนี้แล้วโปรโมชั่นเลยนะคะ
อืม
ไม่อยากให้พลาดนะ เพราะว่าโปรวันนี้ถือว่าคุ้มจริง ๆ นะคะ กับ ZYQ รุ่น Q Hot นั่นเองค่ะ เข้ามาพร้อมกับดีไซน์สีกล้องค่ะ แล้วก็เป็นสีเฉดสีนะคะ ที่ต้องบอกว่าเขาดูดีทุกองศาจริง ๆ แล้วดูดีทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็น Blue Red Green หรือว่า Purple นะคะ ชอบสีไหนรีบเลือกเลยนะคะ ราคาปกติค่ะอยู่ที่เครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ ZYQ Gift Set มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ทั้งหมดที่คุณเห็นนี้เอาไปเลยไม่ว่าจะเป็น power bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์เชียว แล้วก็ยังมาพร้อมกับปากกา touch screen iRing ฟิล์มกระจกแล้วก็เคสซิลิโคนด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายราคาพิเศษเท่านี้พอนี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอนะ รับประกันให้อีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นที่สเปคก็แรงนะคะ ฟังก์ชันก็ครบด้วย และที่สำคัญดีไซน์เขาสวยมากๆนะคะ ก่อนที่สีจะหมดซะก่อน สีที่ชอบจะหมดซะก่อนนะ รีบโทรมาค่ะ สั่งซื้อกับเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
สวยไหมล่ะ
สวยสวยสวย
บอกแล้ว Arrow Texture ตัวนี้คือเหมือนปลายลูกศร
ค่ะ
ขยับมือนิดนึงคือแบบดูสิ เล่นสีขนาดนี้เลยนะคะ
ใช
แล้วเป็นอย่างนี้ในทุกสี
่
สี่สีคือสวยหมดเลย
ใช่อาอย่างของนภัสนะคะ ใครชอบเป็นโทนฟ้าๆนะคะ หรือว่า purple แบบนี้เงี้ยได้เลยนะ
อืม
คือขยับมือนิดเดียวนะคะ แสงเนี่ยขึ้นมาชัดเลย อันนี้เรารู้สึกว่าเป็นความโดดเด่นของรุ่นนี้นะ เพราะฉะนั้นใครถือใช้นะคะ รับรองสะดุดตาทุกคนที่มองมาแน่นอน
ถูกต้องค่ะ สวยด้วย สเปคก็แรงด้วย เพราะฉะนั้นอย่าช้ารีบโทรเข้ามาที่
ค่ะ
Tiger Shopping นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรารอเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ